ทำการอบแห้งบดร่อนและบรรจุอยู่ในห่อนี้ ซึ่งขั้นตอนและวิธีการใช้ก็ง่ายมาก แค่ตัดปากถุง ตัดปากถุงเรียบร้อย ก็ตักใส่ถ้วย ได้สมุนไพรห่อนี้มาทุกคน หลังจากที่ใส่ถ้วยเรียบร้อย นี่นะคะ ก็แค่ใส่น้ำคนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันทุกคน คนเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการ นี่ มาขยี้ที่ผม ขยี้ ครั้งละ 5 นาที ทำได้เป็นประจำ ทำได้บ่อยเลย หยุดผมร่วงชะงัก คนที่มีปัญหารังแคคันชันตุ ไม่ว่าจะมีปัญหาจากการแพ้เคมีย้อมผม การแพ้โรคประจำตัว คนที่มีปัญหาลองโควิด มีปัญหารับวัคซีนมานานแล้วร่วงหาวิธีไหนก็ไม่หาย แนะนำกับสมุนไพรสูตรนี้เลยค่ะ อยากให้ทักทายกันเข้ามา หลายคนไปเที่ยวไหนกันบ้าง นอกจากการถ่ายฟีด TikTok อยู่เป็นเพื่อนกันแล้วค่ะ หลายคนมีปัญหาผม